วิววรรณรท happy สเตตัสโสดชีวิตปัง งานเข้ามาล้นจนไม่มีเวลาพักเลยค่ะ หลายคนนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโสดแล้วสวยขึ้นมากๆนะคะสำหรับนางเอกสาววิววรรณรทที่ตอนนี้ขึ้นสเตตัสโสดอย่างเป็นทางการค่ะ เนื้อหอมฟุ้งขึ้นมาทันที มีแต่งานวิ่งเข้ามาอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นงานละครนะคะที่เข้ามาพร้อมกันแบบจุกๆ และก็งานคอนเสิร์ตค่ะ ที่สาววิวเนี่ยได้โชว์ลีลาแบบ top form ทั้งร้องทั้งเต้น เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลเลยค่ะ นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว วิววรรณรทเนี่ยนับได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจแวดวงความงามค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะรับบทผู้บริหารแบรนด์เครื่องสำอางขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถือว่าเป็นสาวเก่งแบบ 360 องศาเลยค่ะ แบบนี้นะคะที่เรียกว่าสวยสตรอง ยิ่งโสดยิ่งปังมากๆค่ะ